ขออนุญาตเด้อ
อย่าเขย่าแห้งนะมันสิหล่นนะ เออเอาหมักไงค่ะ มาชิมจังหมักค่ะพอแล้ว พอ เห็นสุกคักก่อนไม่เอา นั่งเป็นกำลังใจ ว่าถ้าเบิ่งเพิ่นบัดแล้วนี่เพิ่นสิเป็นจังไดหน้าตา คือผู้สาวขึ้นใหม่อยู่อะลูกผู้สาว30ขึ้นไปแล้ว <laughs> ผสมน้ำอีก ผสมบัตรเดียวแต่มันบ่ได้บ่
นี่ไง
ไหนเด้สองแม่ลูกนี่คือเงียบแท้ ไปทางใดคือเปิดประตูไว้อยู่เนาะ คือสิอยู่เฮือนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เอ้ย สีใสเอ้ย ดูอยู่บ่ ทางใด อ๋อตัว ยังฝนตกบ่คือสีดน้ำมานี่ อ๋อหอนเด้ อ๋อเนาะ กลับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิดสุสุสุคนพ่อพี่น้องเอ้ย เออเสียดยังอันนี้ เห็นได้ยินแต่เสียงแว่วแวว นุ่งเครื่องก่อนเด้อว่ะ ห่วยนุ่งไร้เครื่องละบ่นุ่งตีก้นได้ ฝนตกฝนดินแล้วก็ ใครแน่พ่อพี่น้องเอ้ยต้นไม้ต้นตอก ต้นเฮาปลูกก็เขียวกึ้มเลย นี่น้องแต๋วเช็ดยังเลยนะ ฮะ บ่ได้ยินจักว่าอีหยัง อยู่หลังบ้านพู้น จ๊ะเอ๋ โอ้ย ตุ๊จ้า
สบายดี
สบายดี
เทพื้นนี่แหละ
สิเทพื้น โอ้ เทกันเปื้อนหม่องกันนาหน้าบันได หม่องกันนาทางหน้าเจ้าเฮ็ดเองบ่นั่นนะกะ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง โอ้ เก่งแท้วะ ปูนเอามาใส่ๆ นี่นะ
ปูนสอบหนึ่ง
เต็มเดือนตะกี้เห็นบ่ แม่น เออ เดี๋ยวสิปรับหน้าดินก่อนบาดนี้
ปูนบ่พอ
ปูน
มันสูง
ปรับหน้าดินให้มันเพียงก่อน อ่ะ ซื้อไข่มาฝากบ่นี่
โอ้ย
โอเค พอได้กินกับลูกกับเต้า แช่ไว้ตู้หยกตู้เย็น ไว้ทอดไว้ต้ม มีหยังกินบ่นี่ ฮะ ต้มไข่อีกล่ะ อ๋อ อ่ะ เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเลย เฮ็ดโลด เฮ็ดตามสบายเลย สินั่งเบิ่ง
นั่งกินอยู่ตู้เด้อ
อ่ะ อันเนี้ย
บ่เบิ่งหนังถ่าบ่
ฮะ
บ่เบิ่งหนังถ่าบ่
เบิ่งหนัง
หมดแล้ว
เบิ่งหนังหยัง หนังควาย หนังงัว
บ่ โทรทัศน์
โอ้
ติดจอแล้ว
ติดจอแล้ว
เงียนเบิ่ง
ป๊อก บ่ติดสูงแท้ ติดอันหน้าอันประตูเลยบ่หั่นเนาะ เออ นอนแบบรุ่นแงนมึงเลยนี่ โอ้ นั่นคือเปิดประตูว่ากระปุกกระปึ้งอันนี้ เปิดให้อากาศเข้าบ่ ของนอนแม่นอ่อนก็บ่ได้พกอะไร แม่นอ่อนก็ แจ้งบ่แตว เปิดได้แจ้งอยู่บ่ ลองเปิดเบิ่งดูค่ะ แต่บ่เอาเสียงเพลงเด้อ เปิดแบบธรรมดานี่
เอ้า
อีหยังบัดนี่ โอ้ ไผบ่เสียบไปเปิด เนาะเฮ้ย
ก็ว่าอยู่
เปิดดุนยื้อขึ้นอีก ซัมซุง ตัวนี้หัน 32 นิ้วเลยเนาะ จำที่เอ้ยเคยซื้อไปให้น้องดอน แล้วก็น้องจัวโอริโอ ช่วงปีใหม่
ตัวนี้มันสูง
อ๋อ แจ้งข้างแท้เนาะ
เลย
แจ้งคักแจ้งคัก แล้วก็เปิดให้สีใส่แล้วเบิ่ง
ไม่
พระสีใส่นะ
เกิน
ใส่เบิ่งรถ เอาไว้เปลืองไฟ ฮะ นอนเบิ่งได้บัดนี้นอนอยู่พี่
เลย
ต้องนอนอยู่พี่เนาะมันก็เห็นหมดเลย ตั้งแต่นี้มันเป็นจังไดมันบ่ได้บ่
มันจ่อแน่
หืม มันจ่อ
เลย
เดี๋ยวตั้งอยู่พุ่นรถ
แล้ว นั่งเบิ่งมันอยาก
มันแงนดิ นี่ใครได้นั่งเห็นหมดเลยเนาะ น่ะมองหน้าไอ้เฮือนเลย สัญญาณไฟบ่ติดให้
ไปสั่งยาว
ฮะ
สั่งยาว
อุ๊ย เท่าไรเพิ่นมาติดให้นี่
รวมทั้งหมดก็ให้เพิ่น600,000
600,000
เลยเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นให้อีก มันตั้งตู้เย็น
ไม่บ่
เลย
ยังลูก
ใส่ตู้เย็นสั่นมันบ่ยาว
ถ้ามีเงินก็ให้เพิ่นเดินเอาใส่ท่อเอา สายไฟมันจะหมดอายุเนี่ย แล้วจานแล้วติดจะใช้จานนะ
อยู่พุ่นอยู่นอก
โอ้ติดอยู่นอกพุ่น
เลย
ไปเฮ็ดเวียกเจ้าแล้ว
หาสัญญาณบ่มี
โอ้ติดบ่อื่นน่ะบ่มีสัญญาณบ่
เลย
โอ้ติดอยู่นอกพุ่น จานดาวเทียม คักแล้ววันนี้ สิใส่มีอันดาวโทรทัศน์เบิ่งได้
เหยียดก่อนเด้อ
เห็นรถเห็นรถจะตามเจ้ารถตอนลูกอยู่ มีหยังดอกเอ้ยก็แวะมาทางนี้พอดี ได้ซื้อไข่มาฝากบ่มีหยัง ประตูราคายังนะ
ไปเอาน้ำ
เราน้ำอยู่ใช่
ซื้อแล้ว
โรงงานน่ะบ่
เลย
อ๋อ
เจอกันอยู่น้อง
ก็ยังเดือลายดีเนาะ ดีแล้วจะมีก็หาเห็ด ตรงนี้มึงนั่นเห็ดเองเฮาอันนี้บ่จะเห็ดเองนะมึงดูค่ะไปบอกดู มึงน่าจะเห็ดอ่ะ
เหลื่อมหมดบ่
ตัวใด
เห็นได้แล้ว
นี่
เลย
เออเท่งบ่นี่นะ เออโอเคเด้หัน
ไหนวะ
ได้อยู่ เพราะว่าน่ะดินมันบ่เสมอกันเนาะถ้าพูดมันต่ำเด้ มันได้หนาเนี่ยทางนี้มันสูงมันได้วางบัดนี้
ยังบ่ทันแล้ว หมดก่อน
บัดนี้ก็มาปรับให้มันเทมันเต็มจะงาม
โดย
ได้แล้วเฮ็ดซำนี้นะ อยากลูกอีกเฮาเฮ็ดไปนำ ฝนตกด้วยว่าสีดน้ำเลยนะ
ล้างขี้ดินออก
เออ เมื่อฝนตกแห้งบ่มื้อนี้เมื่อนะ
ยัง
อ๋อเห็นน้ำมาทางอ่างเลย ได้โอเคโอเค
เหลี่ยมอยู่บ่
<laughs> เออซำนี้แหละเฮาเฮ็ดเองเฮา ก็โอเคอยู่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่เจ้ามีดินนะเจ้าเอาดินน่ะมาใส่น้ำพร้อมมันเพราะว่าฝนตกลงมาแหละมันดินเซาะออกเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้มันแตก เอาดินทรายมาใส่ก็ได้น้องเอ้ย บ่ได้เอามาส่วนใส่ เมื่อนั้นนะเอ้ยออกไปนะพายุมางาไม้หม่องกันว่าสวนในบ้านภูเขานั่นนะของต้นไม้ห่าวนะ งามันหุ่มลงมาดีกว่าแต่ว่ารถเดินไปบ่ฮอดมันนะ นั่นเกือบ แต่ว่าบ้านเอ้ยบ่มีแล้วมันนะ แต่ มีแต่ทางบ้านเจ้าฝนตกแฮง
อืม
จีแบบคนบ่อยู่แล้วชิหม้ออยู่
เปิดแต่ทางหลังทางหน้าบ่ได้เปิด
เออมันเฮาอยู่ทางดังนะบ่เปิดก็ได้ดอกทางหน้านะ มีหยังอยู่บ่ฮะมาเข้าเนาะ แต่
บ่มี
บ่มีหยังบ่ไปกลับไปก็ได้ประตูทางหน้าน้องเอ้ย งับไปไป เพราะว่า บ่ดอกโทรทัศน์ดูบ่เบิ่งกะเห็นเลย ถามว่าเบิ่งบ่หนังคิดว่าเพิ่นชื่อหนังงัวหนังควายมาสิดอก <laughs> บ้านเฮาเอิ้นว่าหนังเนาะแต่ว่าคนไทยเอิ้นว่าละคร เราสิใส่ เจ้ยเอาไว้กุญแจลูก ให้แม่แตวไว้ไป ผัดสิปั๊บหน้ามันเฮ็ดเทกันเปื้อนหมองหน้าบันได จะตอกไม้เองเฮ็ด ห่างเอง มามีอะไรตู้นะเอามากินเบิดนะ
ไปป่าเด้อ
ขอบใจ
เสียลุงนี่
ให้ไพ่นะให้ไพ่
ให้ลุงนี่
<coughs> ลูกอยู่รถผู้ลูก
ลุงอันนึงอ่ะ
ลูกอยู่รถผู้
ไปไปยัง ไป
อ่ะคนนะ โอไปก็ย่าเลยลูกมาฮ้อน ไปแล้วฮะสิไปลุงบ่ อุ้ยไปยังไงนี่ อุ้ยย่านดิ จะไปน้ำลุงนะ
ไป
ไปลุงน้ำว่าไปดิน้ำลุงบ่ ให้แม่ไปส่งไปให้แม่ไปส่งไป
ไปยัง
จะเอาน้ำไปให้ลุง
ไป
เปิดประตูให้เพื่อนนะแต้ว โอ้ย
ไป
ไปแล้ว
ไป
ไปย่าอยู่นี่นะจ๊ะลูกอยู่นี่นะเดี๋ยวลุงมา แน่เครียดแต่เว้ยลุงมาเอา โอ้มามามาป้าลุงมามามา โอ้ ถิ่มไปแล้วนะลุงน่ะไปบ่ใจสิไปลุงบ่ป้าสิไปส่งไปบ่ ไปบ่ ไปบ่ ป้าไปส่งไป อ่ะเนาะ ให้ป้ามาส่ง <coughs> มาลุงมาป้ายอมา ป้ายอเลยลุงเอ้ย เอิ้นหลานนะหลานอยากไปน้ำ ไปลูกไป ไปดีน้ำลุงเด้อลูกเด้อบ๊ายบาย ย่างว่างพุ่นน่ะลุงถ่ายอยู่น่ะลุงเอาขนมน้ำลุงเด้อลูกเด้อ แล่นแล่นแล่น โอเค ลุงเอ้ยเอาหลานนี่เด้อพุ่นไปแล้ว <laughs> ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ไปน้ำลุงแล้ว ให้ไปน้ำลุง ถือน้ำไปลุงบ่มาเอาแกงถิ่มเลย ถ้าปูนย่างก็จะเห็ดมาฮอดย่างฮอดพี่ก็ได้มันเสมอนี่ ไปแล้วไปน้ำลุงเราอยู่ต้นไม้พอ ครับ ให้มันห่มเนาะ คือเราก็ได้ได้นี่ ชีวิตเดิน แต่มีปูดจักช้องศอกก็ได้นะฮะตอกไปมันเทเสมอกับตัวนั้นเลย ตัวจังตัวนี้จังบ่แตก นี่ไม่ใช่นี่ เหยียบมันเจ็บก่อน <laughs> สาวแต๋ว มันแห่บัดนี้
ก่อนนี้แล้วอ่อน
ส่วนกะ บ่เป็นใจเนาะอ๋อนี่เฮ้ยคักแท้นี่ ยอรับซีนเนาะ ยอดนี่
เอาเลยไม่จำมาแรง ไม่อยากเลย
มีแต่ยอดแต่บ่มีซีนแล้ว ซีนมันแพง อ๋อ อ่อนได้ส่วนหรือบ่ ว่าส่วนบ่ได้เป็นส่วนกาแขเนาะ นี่ขายังกากบบ่ <laughs> บ่เป็นกาแขขากบป้ากองใหญ่ดีแฮ่นี่ ปลูกยังทั้งนี้นะ นี่สุดต้องใส่เขียวงามได้มากอบมะเขือเจ้าแต่เว้ย ไปเธอแย่งแต่บอกไฟนี่เหี่ยวบ่ได้ ส่วนไปผสม เอาดินเอานะเอาดินส่วนดินไปผสม ตัวมองบ้างเฮ็ดไป <laughs> ส่วนก็ไม่ได้เป็นใจไม่ได้ส่วนกะ แต่ยังเก่งกูก็อยู่แต่ว่าจึงครูจักคนผสมเป็น ก็เฮ็ดบ่ได้เป็นได้เลย มาใส่นี่ ใส่หมองจะปั๊บนี่
ใส่
ใส่ปูนนะ เออ เฮ็ดอะไรถอกใส่ได้บ่ เอาบ่เอ้ยเอาเสียบบ่ให้มา เฮ้ย แจกล้อนี่ สามล้อ ใส่สามล้อ เนาะ เบิ่งรอบๆเพื่อนรอบซ่านก่อน อยู่เพื่อนสองไม่ลูก เป็นจังไดเนาะ อ๋อจานมันติดอยู่นี่ งาม ก็ต้อง มันจะได้ย่องเจ้างาม ย่องเฮือนพี่งามนะ อยากจะชี้หมกไฟแล้วแต่ มันคือชีหวานได้มันชุกบ่ได้มันเหี่ยวนี่นะ ฮะ ขึ้นแล้วนะ นี่นะขึ้นเอาตามๆนี่ ส่งขาดเป้าเจ้าไม่อยากขึ้นนี่
อ๋อ
นี่เอาลองซีหมากหนึ่งนี่
ขึ้นนะมั้ง
เอาขึ้นอะไรบ่
ไหน
ส่งขาดไม่ได้ชื่อแทนไหน
ไหน ปกติขาดผมเป็นยัง
ขัดกดไว้ให้หน่อย นี่เอาหมากที่มันหมากตัวนี้
มันจับ ขออนุญาตเด้อ
อย่าเขย่าแห้งนะมันชิหล่นนะ เออเอาหมากไงค่ะ เอาชิมดึงหมากค่ะพอแล้ว พอเห็นชุกคักก่อนไม่เอา พอแล้ว เห็นชุกคักก่อน
อย่าให้เจ็บท้องน้ำกัน
จะกินให้เจ็บท้องเนาะกินแซ่บ ไป
พอวะ
พอแล้วพอก่อนทำแซ่บจังขึ้นเอาไหม ไฟ แล้วไฟหวานวงก่อนจี้มึงก่อน
ชม
กลัวมันยังบุชุกคักบ่
ยังไม่ทันชุบ
เออเนาะ ส่วนเนื้อส่วนตานอนเลย
ไปชมปูดก่อนจะได้แกงปะ
ไป ก็โอเคอยู่แต่เว้ย ถ้ามันชุกคักนี่เออพอดีกินนี่
วาน
อันนี้มันยังคนเอิญ พอดีแบบเพิ่ม พอแล้วบ่แห่ พอแล้วบ่บัดนี้ ได้แต่บ้างนะ สิแห่ลายบัดนั้นน่ะ เจ้าจะเอายังผสมบัดนี้
เนี่ยเอาเสียม
ชั่วจกบ่
เสียม
เสียม
มัน
เฮ็ดสิเป็นกำลังใจให้นี่ <laughs> มันสิช่วยได้เป็นกำลังใจเออ
มันอยากอยากอ่อน
สอบจักอันปูนจักสอบนี่
จับมา
คือหลายแท้จ้ะคือใจแห่ใส่ดินหลายแท้
ดินสองแห่ก็สอง
อืม
บ่พอยังใส่อีก
มีเงินซื้อมาไว้เทรอบๆ
โดย
แต่ว่าก็ไล่อยู่เททำอย่างอื่นเท่ากับไว้ปลูกผักปลูกหญ้า แห่ทรายก็ไว้ใช้อย่างอื่น อืม
สิเทหอบนี่แหล้วมันเป็นหู
อืม
มันแตก
มีคนบอกบ่ด้วยว่าอยากเฮ็ดเองนี่นะ
เอง
เออ
ถามเขาเจ้าว่า จ้างโลด โอ้บ่มีเงินปานนั้น
อืม เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะ
แม่
เฮาบ่ได้เฮ็ดมาบ่มีเวียกมีงานหยังเฮ็ดเด้ เฮ็ดไปก็ซ้ำ อืม เห็นบ่แล้วหน่อยอันนั้นอันเป็นกรรมกรบ่จ๊ะ
หือ
ไปเฮ็ดเวียกอันน่ะเป็นกรรมกรก่อสร้างบ่จ๊ะ
สิพยายามให้เป็น
อืม แม่สร้างแล้วยังเป็น ไปอยู่บ้านบ่แม่สร้างก็บ่เห็นเราเลยเดี๋ยวนี้
อยู่บ้าน
เออ น้องออมไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่
เขาเห็นเพิ่นเอาลงว่าคือไปเฮ็ดเวียกออมสินนะ
อืม
คล้ายๆเฮ็ดงานร้านขายส่งแบบ ข้าวต้มขนมขายส่งนี่นะ
จ้ะ
น้องออมสินนะ
คือบ่เห็นลายเหมือนเขาก็บ่ได้เข้าไปในบ้านนี่
นี่ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดอยู่ในบ้านนี่ได้เฮ็ดอยู่นอกพุ่นได้เบิ่งเพิ่นจะเอาลง
ยันเป็นสวรรค์
อืม แต่คือร้านแบบร้านส่งร้านขายใหญ่ๆอะนะ น้องออม
ยังคิดจะไปอยู่
อยากไปอยู่ มีบ่ที่ดอกฮับลูกแล้วก็ฮับแม่นำ
มีอยู่บ่
<laughs> มีอยู่บ่
อยากไปแล้วพอได้มีเงินใส่
ฮับ แม่นแล้ว อยู่บ้านอยู่เมืองเฮาก็แบบซี่แหละ พอได้แต่เอาลูกเอาเต้า แน่ยากได้แต่เอ้ยทำลูกเฮาบ่ใหญ่เจ้าบ่อยู่ตัวคนเดียวเจ้าเป็นไผสิเบิ่งลูกให้
หนึ่ง
เอื้อยยังดีแล้วเอื้อยมาเบียกยังมีแต่ บางทีกับแม่บางทีก็น้องไส้ล่าบางทีก็สาวเย็น แต่ว่าทั้งเอื้อยบ่ทั้งมีเพิ่นก็เอาให้อยู่แต่น้องพิงน่ะบ่อยู่นำ บูแต่คนสิเอาเพิ่นน่ะ เดี๋ยวเนี่ยพับพับพับเลย ผสมเพื่องหนึ่งก่อน ลองไปดอนเกือกบัดนี่ ดินโซการเด้ เนาะ บุญใหญ่นี่เด้นี่บ่มีอันว่าอิหยังบ่มีขี้ตมกับกอยใช้อ่างนี่รถอันว่าวางไฟไผบ่ขึ้นกับเปอะหน้ารถ เมื่อดินเด้อแต้ว
เลย
วันที่30
เดือนนี้ปะ
แม่น บุญน้องไฟ
เมื่อกันยากเอื้อยมาหับแล้ว
ไปเมื่อเองเด้อบ่ได้หาหับเลย
อ๋อมาหับอยู่คิวซีโน
<laughs> อะไรอยู่ครับเก็บสิดู เมื่อเองแล้วเนาะ
หูจักคิวหั่นแหล้ว
เมื่อมาชมกันในยวนโก้ มีเวลากับเมื่อดิน บุญบังไฟเมื่อยันตะลงทางแล้วเจ้า เฮ็ดช่วงฮ้อนๆ ผมเฮ็ดช่วงนี้ก็จักเฮ็ดช่วงไหนเนาะ นั่งเป็นกำลังใจ ว่าถ้าเบิ่งเพิ่นบัดแล้วนี่สิเป็นจังไดหน้าตา คือผู้สาวขึ้นใหม่อยู่ดูผู้สาว30ขึ้นไปแล้ว <laughs> ผสมน้ำอีก ผสมบัตรเดียวแต่มันบ่ได้บ่
มันยาก มันยากเขาบ่เป็นปานใด
มา เป็นน้ำกันให้พี่น้องเอ้ย น้องแต๋วพยายาม เอาตัวเองให้รอด เอาตัวใดเขาคิดได้เขาเฮ็ดไปเนาะน้องเนาะ มีแต่จ้างนี่นั่นก็จ้างอันนี้ก็จ้างมันบ่ไหวแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยัง เงินคำยังหายากกว่ามื้อนี้ เงินแสนหนึ่ง200,000นี่ได้แต่ ไข่หมูเท่านั้นได้เดี๋ยวนี้ ตะกี้มีเงิน200,000นี่จะมีเงินล้านมาได้ตะกี้
ตะกี้ซีนหมูโลนึง40
25,000ตะกี้
แม่น
เดี๋ยวนี้โลหนึ่งแสนหนึ่งโอ้ นักจะดีไหมพี่น้องเอ้ย มัน
แสนหนึ่งก็ไปพอกระดูกอีกพอแห้ง
พ่อมันในลายดิ
แม่น
ไปซื้อน้ำเจ้าเห็นบ่พาเจ้าไปซื้อน่ะ มีเงินล้านหนึ่งนี่ก็พอ บ่พอเท่าไหร่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจหาเงินยากบัดเครื่องของบัดแพง <sighs> ไปเนาะเดี๋ยวมันสิยาวสิยืดคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญกะบ่มีหยังหลาย เข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องแต๋วคือเก่าพอดีขึ้นมาทางนี้พอดีมื้อนี้ ได้ ซื้อข้าวต้มขนมสีไส้กับเพิ่นก็บ่มากินขนมได้ซื้อไข่เนี่ยเมื่อไว้เพิ่นต้มสู่ลูกสู่เต้ากินว่ะ ก็ได้แก้ไขให้น้องเพิ่น โอ้จักสิเฮ็ดสิหาหยังสิไปหาหน่อหมกหน่อไม้ก็ยากมาน้อย เพราะว่าบ่ยากสิใช้มาพอได้ไปหาหน่อหมกหน่อไม้มาแกง ฝนตกฝนดินสิ ไปจ้ะ โอเคเนาะไอ้คลิปนี้ก็เอ้ยขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะสู้ๆ
เลย
เป็นกำลังใจให้สบายด
เลยี
โดย นั่งเป็นกำลังใจให้อยู่นี่เด้อ
เลย
นั่งอยู่คนไรเฮ้ยพี่น้องเอ้ยนั่งเบิ่งอยู่นี่แหละบ่ได้เฮ็ดหยังสบุญก็ยอมรับว่าบ่ได้เฮ็ดหยังอีดีนั่งเว้าให้น้องแต๋วเพิ่น แบบว่าเฮ็ดไปนำดื่มไปนำ ถ้าเฮ็ดไปบ่เว้านำเดี๋ยวสิเมื่อย ได้นั่งเว้ากับเพิ่นอยู่นี่สิใช้กะไลไปนำลุงเลย ไปไปบ่ที <laughs> เออเราไปดินน้ำดุงเนาะอยู่ในต้นพุ่นน่ะต้นมะนาวมะแงวอยู่ในวัดพุ่นลอยจังใดกะคลิปนี้กะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะแล้วก็เข้ามาฮักแพงทั้งน้องแต๋วพ่อพี่น้องเอ้ย ขอขอบมุกขอบใจทุกๆคนที่เข้ามา นี่แหละคอยแนะนำแล้วคอยบอกคอยเตือนเนาะถ้ามีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่บอกเตือนเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดผิดหรือเฮ็ดถูก สิ่งที่เฮาเว้าไปเฮาคิดว่าเฮาแล้วเว้าถูกตลอดมันก็พอเพิ่นเว้ามาเฮาก็ฮู้ได้ว่าเออเฮาผิดก็ นำขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ไปแล้วคลิปนี้สบายดีเด้อเนาะโดย